สถานที่เรานั่งสามสิบนาทีนั่นเนี่ย ต่อไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะ อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สักกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่ประดิษฐานไว้แล้ว
ที่สถูป
ที่สถูป
ปรินิพพาน
ปรินิพพาน
ณสารมโนทยาน
ณสารมโนทยาน
กุสินาราแห่งนี้
กุสินาราแห่งนี้
ขอความบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ธาตุแท้
ได้ธาตุแท้
ของความเป็นผู้รู้
ได้ความเป็น
ผู้ตื่น
ผู้ตื่น
ผู้เบิกบาน
ผู้เบิกบาน
ในปัจจุบันกาล
ในปัจจุบันกาล
นี้ด้วยเทอญ
นี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
เราก็ได้นั่งสมาธิสามสิบนาที แต่ว่าจะให้เกินไปเพราะว่าทางวัดเขานัดสิบโมงเช้า เราก็ต้องรีบขยับนะจ๊ะ